สุดๆ เดี๋ยวจะเดินไวๆนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ต่อไปคุณแม่น้องข้าวจะไม่พูดแล้วนะคะ ให้ชมป่าไปด้วยกันจ้า
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก วันนี้พาพี่พาน้องมาส่องเห็ดป่าเพื่อนบ้านนะคะ <laughs> ไม่รู้เขาจะหวงห้ามหรือเปล่าเนาะ ขออนุญาตส่องสักนิดนึงนะคะ <laughs> เขาคงไม่โกรธเนาะ <laughs> แล้วจะไปส่องแล้วก็ไปถ่ายรูปให้พี่ๆน้องๆชมกันนะคะ เป็นอีกด้านหนึ่งที่คุณแม่น้องข้าวก็ผ่านอยู่ 2-3 ครั้งนะคะ แต่ไม่เคยมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอค่ะ รอบนี้ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปดูด้วยกันจ้ะ นี่ค่ะ ลักษณะป่าสนเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้กิ่งก้านเขาก็จะเยอะหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวขอไปอีกด้านหนึ่งนะคะ บริเวณนี้เขาจะมีล่ากวางด้วยค่ะ พี่น้องจ๋า มีแท่นที่เขาขึ้นล่ากวางอะ แต่ว่าเมื่อกี้คุณแม่น้องข้าวจอดจักรยานไว้นะคะ นี่ พอดีเห็นแวบๆนะคะ ว่ามีเห็ดผึ้งหวาน เราลองเดินไปนะคะ โอ้โห มันต้องมอดแบบนี้นะ ต้องมอดต้องลอดแบบนี้ นี่ เจอแล้วพี่น้อง ป๊าด เห็นไหมคะ นี่ เห็ดพุฟ เห็ดพุฟ ว้าว หรือว่าเห็ดหัวสมองเนี่ย ดอกใหญ่ๆ นี่ อันนี้จ้ะคือเห็ดผึ้งหวาน โอ้ย สวยมากเลย แต่ขานิ่มไปแล้วจ้ะ อ๋อ นี่ เจออีกแล้ว เห็นไหมคะพี่น้อง นั่น โอ้โห มันต้องรอดนะคะพี่น้องจ๋า แล้วใส่หมวกกันน็อกด้วย อุ้ย ขานิ่มด้วยค่ะ ขานิ่ม แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปถ่ายรูปนะ มีเวลาน้อยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวออกมาเพื่อที่จะแบบ อันนี้คือเขารอเวลาแล้วค่ะ ออกมาเพื่อที่จะเตรียมตัวไปรับน้องข้าวค่ะ สวย สวยมากเลยนี่ โอ้ มีอยู่ตรงนู้นอีก โอ้โห มันต้องมอด ต้องรอดแบบสุดยอดเลยค่ะ นี่เขาปลูกเป็นแถวอย่างนี้ เขาตัดไปแล้วหนึ่งแถวนะคะ มีไหมพี่น้องช่วยกันดู นี่จ้า อุ้ย เราเดินกันไวๆนะคะ นี่พี่น้องจ๋า อยู่ข้างนอกแบบนี้ ป๊าด ใหญ่มาก เห็นไหม อ้าว เห็นไหมคะ ใหญ่มาก ขอถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวจะเดินไวๆนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ต่อไปคุณแม่น้องข้าวจะไม่พูดแล้วนะคะ ให้ชมป่าไปด้วยกันจ้า เห็นตรงนู้น อันนี้ไม่ใช่นะคะ เห็ดอะไรไม่ทราบค่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก นี่จ้ะ อีก 2 นาทีเดินตรงนี้ถ้าเกิดภาพสั่นขอโทษนะคะ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นป่าสนที่ไม่ใช่สนที่ใช้ใบแต่งต้นคริสต์มาส อ๋อ เขาก็มีอยู่จ้ะ นี่ เขาเป็น นี่ อ๋อ อันนี้อาจจะไม่ใช่นะคะ ดูสิคะ ดูใต้เนี่ย นี่เราก็ไม่เก็บนะคะที่ไม่ใช่นะ นี่ดูสิคะ แปลกดีค่ะ เห็ดอะไรเนาะ นี่ค่ะ เขามีอย่างเงี้ยใต้เนี่ยค่ะ นี่เราก็อย่าไปยุ่งนะคะ แบบนี้ ไม่รู้จักค่ะ เขาก็สวยดีแต่สองดอกนั่นน่าจะใช่นะ แต่ดูแก่แล้วก็ไม่เอาจ้ะ ไป เดี๋ยวเรามีเวลาเรามาเดินกันใหม่นะคะ ป่าก็ดูเหมือนแห้งๆด้วยละค่ะ ฝนอาจจะยังตกไม่ถึง แต่เราต้องมาตอนกลางวันตอนเช้า เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวก็จะเย็นค่ำพอดี ตอนนี้มีแดดเท่านั้นเอง พอเย็นค่ำเนี่ยกวางเขาก็จะมาเดินค่ะ ก็ตรงนี้เขามีล่ากวางเราก็พอดีเขาก็เป็นป่าเพื่อนบ้านด้วยนะคะ โอ้โหแฉะ มอสลื่นค่ะ หวาดเสียวลื่นล้ม เดินต้องระวังค่ะ รองเท้าบูทต้องมีแบบรอยหยักเยอะๆค่ะ ลึกๆ โอ้ย พี่น้องจ๋า นี่มันคืออะไรน้อนี่ เต็มเลยอ่ะ นี่ มันเหมือนเห็ดดำขาส้มอะไรนั่นน่ะ เห็นไหมคะ เหมือนมากๆเลย สวย ไป เรารีบเดินออกนะคะ เพราะว่าแป๊บเดียวค่ะ บ่าย 2:35 ก่อนถึง 35 ค่ะ รถน้องข้าวจะมาแล้วค่ะ ว้าว ตรงนี้เห็ดตรึมนะคะพี่น้อง นี่นี่ อันนี้ก็คือเห็ดปะการังจ้า เห็ดพิษตรึม โอ้ย เห็นไหม ลื่น ลื่น โอเค ขออนุญาตปิดกล้องก่อนเด้อ ลื่นค่ะ ลื่นมากๆ นะ เห็ดน้ำตาลนะ แปลกมากเลยอะ ขนาดในรองเท้ายังลื่นเลยจ้ะ โอ้ย เดี๋ยวเรามาชมเห็ดกันนะคะพี่น้อง คิดว่า เจ้าของฟาร์มไม่น่าจะหวงเนาะ ไป เราไปกันก่อนค่ะ นู่น ยังมีอีกเยอะเลย ขอแอบมาเดิน <laughs> ไปก่อน <laughs> ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากถนนค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงรถอยู่นะคะ จักรยานจอดแอ้งแม้งตรงนั้นนะคะ ไป นี่คือที่ล่ากวางค่ะ แท่นล่ากวาง รอบนี้เขาย้ายมาตั้งตรงนี้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ กด subscribe, like, share if you like it. Have a good day, all of you. มีความสุขทุกท่าน บ๊ายบาย พี่น้องจ๋า เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย เก็บไปด้วยกัน นี่ เห็ดผึ้ง งามๆเลย โอ้โหย สวยมากๆเลยอะ นี่ เราต้องรีบเก็บไปตัดขาที่บ้านนะคะ เพราะเย็นแล้ว เดี๋ยวกลัวพระอาทิตย์ตกดินมืดค่ะ อันนี้อีกดอกหนึ่ง โอ้ย สวย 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 นี่จ้ะ ปิดไว้ เอ้า อันนี้ใช่เห็ดผึ้งไหมเนาะ อันนี้ทำไมขาลายเป็นแบบนี้ อ่ะ เก็บไปก่อนนะคะ ใช่เห็ดผึ้งไหมเนาะ ขาก็เน่าแล้วนะคะ เป็นแก๋รอแฮทหรือเปล่าเนาะเนี่ย ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ไม่เอานะคะ ดอกนี้จิ้มไว้อย่างนี้ คือไม่รู้ค่ะ ทำไมสีเขาเป็นเหมือนไม่ใช่เห็ดผึ้งนะคะ เนี่ย ขาก็เป็นลายๆด้วยค่ะ แต่อันนี้ นี่ อันนี้จะออกเหลืองๆแบบนี้ค่ะ นี่ ไป อุ้ย ตรงนี้มีหลายดอกค่ะพี่น้อง นี่ ดูนะคะ อันนี้ใช่ไหม ป๊าด อันนี้ก็ขาใหญ่มาก นี่ เป็นน้ำตาลแบบนี้ อันนี้ใต้หมวกเป็นสีขาวแบบนี้ จิ้มไว้นะคะ ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม นี่ พี่น้อง ดู นี่ อันนี้นิ่มแล้วค่ะ นิ่ม Vent lidt, Lu. Ja. Et øjeblik. Har du set det? Her. Har du set? Nej, nej, her. Har du set? นี่ เอ้า อันนี้นิ่มแล้วนะคะ นี่ โอ้โห ปิดไว้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเก็บอันใหญ่นะ เราพาดูอันเล็กก่อน นี่นี่นี่ อยู่ใต้นี่ เห็นไหมคะพี่น้อง เห็นไหม นี่นี่ นิ่มไป อันนี้ก็นิ่มแล้ว ป๊าด แว่น นี่ นิ่มไหมคะ นี่ อันนี้ขานิ่มจ้ะ อันนี้เราก็ตั้งไว้นะคะ ขานิ่มค่ะพี่น้องจ๋า นี่นี่ Her, kan du se? Har du set den? พี่น้องเรามาเก็บอันนี้กัน นี่ เรามาเก็บกลุ่มนี้กันนะคะ เอ้า หนอนกินนิ่มไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่เลย โอ้โห เน่าหมดแล้วจ้าพี่น้อง นี่เน่าหมดแล้ว หนอนกินไปหมดแล้วจ้า ได้ไหมเนี่ยหัว โอเค หนอนกินนะคะ กลุ่มนี้เสียดาย ไว้ปีหน้าจ้ะ อันนี้เราปิดไว้อย่างนี้ นี่ โอเคจ้า Mama sagde 2 minutter, okay. Mama sagde 2 minutter. Ui.
Er det ikke 60 minutter igen?
Ja.
30,
Jeg tror, der er ingen svampe. Det kan godt være, at vi går overvej til hinanden.
48, 49, 40.
Ja, pas på.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 50.
Ja.
Nu er der gået 2 minutter.
Vi går overvej, så kommer vi til vejen derovre. Pas på, ikke falde, vel? Ah, kan du kom med mig? Jo, her vi går og rottevej. Her. Wow.
Vi går forbi nogen.
Hvad?
Der og der.
Ja, men det er, den kender vi ikke. But masser af svampe. Prøv at se her, prøv at se. โอ้ย ใหญ่มาก เยอะมากค่ะ เห็ดอะไรไม่ทราบ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งขาน้ำตาล แต่เขาเฒ่าแล้วนะคะ เฒ่าหมดแล้วปะ Kom, Jens Christian. อันนี้ นี่ค่ะ นี่ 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 อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่เห็ดขาน้ำตาลไหมคะ โอ้ย ใช่ค่ะ นี่ ป่ะ โอเค Jens Christian, vi går videre. Kom ลูก Kom.
เนี่ย Her. Gå her direkt.
Yeah! Vi skal hjem!
Ikke larm. ว้าว พี่น้อง เห็ด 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 นี่
Pinøj.
Her.
Pinøj.
อันนี้ก็เห็ดอะไรไม่ทราบจ้ะ โอ้ย เต็มไปหมดเลย คงจะเป็นเห็ดแชมปิญองอะไรสักอย่างนั่นแหละ นี่ ใต้เขาเป็นอย่างนี้จ้ะ นี่เป็นอย่างนี้นะ พิษหรือไม่พิษไม่ทราบนะคะ อุ้ย นายเป็นเห็ด เห็ดนมสีขาวจับไปแล้ว อาจจะเป็นเห็ดพิษนะคะ เดี๋ยวเช็ดดินก่อน <laughs> นี่จ้ะ เห็ดนมสีขาวเต็มไปหมดเลยจ้ะ อันนั้นก็ใช่นะคะ เห็ดนมสีขาว เราเดินออกจากป่ากันนะคะ ไป พี่น้อง ป่านี้เห็ดพิษเต็มไปหมดเลย โอเค Tag din cykler. นั่น อันนั้นจะเป็นบ้านอาหารนะคะ บ้านอาหารสัตว์ ที่เขาให้อาหารสัตว์จ้ะ Ja, vi går. ไป เราจักรยานอยู่ตรงนู้น เราไปจักรยานต่อนะคะ
Jeg vil gerne op i det tårn. Jeg kigge det tårn med. Jeg vil gerne.
พี่น้องจ๋า เห็ดพิษ ป๊าด เห็ดพิษทำไมเยอะขนาดนี้ นี่ เห็ดพิษขึ้นอยู่กลางทางกลางถนนเนี่ยอย่างเยอะ แล้วที่อยู่แถวๆนั้น อันนี้ไม่ใช่เห็ดพิษ แต่ว่าไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ สีน้ำตาลนั่นน่ะ เห็ดพิษเยอะจริงๆ น้องข้าวก็ขึ้นไปปีนหอที่เขาใช้ล่ากวางนะคะ